สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนามังกรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ เดือนที่ 8 แล้วนะคะ ของปีนี้ก็อยากจะรู้นะคะว่า จะมีเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราบ้างไหมข่าวดีหรืออะไรที่ทำให้เราใจชื้นขึ้นมานะคะ หรือเรื่องอะไรที่ควรจะต้องระวังเนาะ เอาล่ะ ทีนี้ไพ่พลังงาน energy ที่ได้ก็คือไพ่ tree นะคะ ต้นไม้แล้วก็ไพ่ bridges นะคะ สะพาน คือตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการพบกันคนละครึ่งทาง การเจรจาต่อรองนะคะ แล้วก็การประนีประนอมยอมความหรือประนีประนอมกันจนได้ข้อสรุปบางอย่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยหมายถึงการที่ว่าเราเองเนี่ยกลับมาคืนดีกัน หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานก็ได้ค่ะ มีการเดินทางข้ามประเทศ ข้ามจังหวัด ข้ามเมือง หรือย้ายไปอยู่อีกภูมิลำเนาอีกบ้านหนึ่งอีกที่หนึ่งหรือย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีคนที่เปลี่ยนแปลงเพื่อมาหาเราแบบนี้ก็ได้สลับกันนะคะ ทีนี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ค้นพบทางออกของปัญหา solution แบบนี้ก็ได้ค่ะทีนี้ต่อไปก็คือไพ่ ต้นไม้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีเหรียญอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายนะคะ กับรุ้งกินน้ำ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความมั่นคง เรื่องของฐานะทางการเงิน เรื่องของชีวิตครอบครัวนะคะ ความมั่นคงในบ้าน ในครอบครัวของเรา ความสุข ความรัก การขยับขยายเติบโตก้าวหน้า ในหน้าที่การงานก็ได้ รุ้งกินน้ำหมายถึงความสุขความสดใสชีวิตที่มีอนาคตสดใสส่องสว่างตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับเราได้ทำตามฝันหรือทำในสิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่เราชอบและนำไปสู่ความมั่นคงให้กับชีวิตเราได้ด้วย คือมันเป็นการค้นพบบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฝ่าฟันกันมาเยอะมากในปีนี้สุดยอดนะ เดือนมิถุนากรกฎานี่หฤโหดนะคะ มาเจอสิงหานี่ชิดซ้ายเลยนะ เพราะว่าสิงหาเนี่ยบอกตรงว่าหนักกว่าเพราะอะไร มีดาวพุธเดินถอยหลัง Mercury Retrograde ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมถึง 24 สิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 5 ถึง 24 สิงหาเนี่ยไม่แนะนำให้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ แล้วก็ระวังเรื่องของ การทะเลาะวิวาทขัดแย้งโดนหลอกโดนโกงทะเลาะเลิกราแตกหัก นะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันช็อกค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดอะไรแบบนี้ นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญก็ ควรจะระวังมีสติไม่ประมาทคิดดีๆหรือนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนเลยก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพวกเรานะ ราศีหรือ ลัคนามังกรนะคะ มาดูกันค่ะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะให้กับ ราศีหรือ ลัคนามังกร ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือ ลัคนามังกรภาพรวมนะคะ งานเงินความรักสุขภาพครอบครัวหรือใดๆที่ไพ่และดาวต้องการสื่อมาถึงพวกเรา สิ่งที่พวกเราสมควรที่จะต้องทราบ สมควรที่จะต้องได้รับคำแนะนำนะคะ มาดูกันค่ะ ความรักจะเน้นช่วงท้ายคลิปนะคะ ฟังให้จบนะคะ ช่วงแรกก็จะเน้นงานเงินหนักหน่อยนะ เพราะมีคนที่อยากรู้เรื่องนี้นะคะ และหาชมคลิปอย่างนี้ยากนะคะ ก็เลยจะเน้นให้เป็นพิเศษนะ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญนะปากท้องนะคะ ทีนี้ก็มี The Lovers นะคะ Four of Cups นะ The Devil Eight of Cups Three of Wands Knight of Wands Ten of Swords Queen of Swords Two of Swords Oh my goodness Nine of Swords What Two of Pentacles อะไรคะ เอาดาบไปเยอะมากเลยอะทำไมอะ อือฮึ ก็ใช่อะสิ อาจารย์บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเหนื่อย เหนื่อยมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาก็เหนื่อย แต่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้น คือเหมือนเป็นช่วงทิ้งทวนของปัญหาแล้ว ปัญหาจะไปอยู่หลังๆละ อยู่ข้างหลังเราละ เฟดละนะคะ ตอนนี้ต้องใจเย็น เดี๋ยวทุกอย่างที่เราเผชิญเนี่ย9ดาบ10ดาบเราเอาไปครบเลยดูดิ เดี๋ยวมันจะจบสิ้นแล้วค่ะ ผ่านนะคะ ผ่านได้นะคะ ดูดิ เพราะอะไร นี่ไง8ถ้วยน้ำเราหันหลังให้เลย เราไม่เอา เพราะเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นกรรมเก่าที่เราอาจจะต้องใช้ให้ใช้คืน เจ้ากรรมนายเวรหรือมีกรรมที่ต้อง เหมือนกับ สะเดาะไปอย่างอะไรอย่างนั้นนะคะ คือมันพ้นจุดนั้นมาแล้วอะแล้วตอนนี้เราเองเราก็เรียกได้ว่า รู้แล้วนะคะ กระจ่างแล้วจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยไม่กระจ่าง เคยแบบจิตตก เคยแบบรู้สึกกังวลนอนไม่หลับหรือเครียดนะคะ ตอนนี้เนี่ยปัญหาต่างๆมันคลี่คลาย ชีวิตเราก็เดินหน้า อาจจะมีเรื่องที่ถาโถมเข้ามา ทำให้เราผิดหวัง เสียใจหรือบางคนอกหักเลิกรานะคะ หรือพลาดอะไรไปสูญเสียอะไรบางอย่าง นะคะ ที่เรารักมากๆ หรือเป็นทรัพย์สมบัติก็ได้ หรือเป็น ในรูปแบบใดก็ตาม แต่ตรงนี้เนี่ย Door to personal healing and happiness เปิดแล้ว ประตูนะคะ ที่จะนำเราไปสู่การรักษาเยียวยาบำบัด นะคะ แล้วก็ความสุขส่วนตัวของเราเนี่ย มันเปิดออก แปลว่าลุงกินน้ำรอเราอยู่เห็นไหม เรนโบว์ ในนั้นมี สระน้ำมีดอกบัวใช่ไหม คือมันเป็นความสุขอะ ความสุขความสมหวังความชื่นใจ ชุ่มชื้นหัวใจรู้สึกดีขึ้นปลอบประโลม มันรอเราอยู่ เราไม่ต้องกลัวว่าชีวิตเราจะแบบมีปัญหา หรือว่า เป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะไม่ใช่นะตอนนี้เรามองไปข้างหน้าแล้วค่ะเรา move on ละจากปัญหาจากอุปสรรคแล้วเราก้าวออกมาแล้ว เราทิ้งความรู้สึกไม่ดีไว้ข้างหลังเราหมดแล้วนะจ๊ะรอดแล้ว นะยินดีด้วยนะคะ คือพวกเราราศีหรือลัคนามังกรของอาจารย์เนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนถึกและนี่คือตัวคุณ Devil Energy เนี่ย คืออาจารย์บอกเลยนี่คือ Capricorn ราศีมังกรคืออาจารย์บอกเลยว่า คุณจะมีความถึกมากๆเวลาคุณต้องแบบ เหมือนกับรับมือกับงานหนักหรืออะไรที่มันเป็นภาระ หนักอึ้งงานหนักมากที่อาจารย์เห็นคุณทำงานเยอะแล้วก็เครียดความรับผิดชอบสูงนะคะ ก็มีเรื่องที่ไม่พอใจอาจจะไม่ชอบบริวารที่ทำงานเราหรือคนในครอบครัวหรือว่า เพื่อนฝูงก็ได้นะ คนใกล้ชิดก็ได้แต่ตอนนี้หลายคนความรักดีนะ เจอเนื้อคู่หรือเจอคนที่ถูกชะตาถูกใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเป็นลมหายใจมากคุณชอบหายใจเขาเข้าไป breathing นะคะคือเหมือนกับเวลาคุณได้หายใจคนที่คุณรักเนี่ยคุณรู้สึกแฮปปี้นะคะคุณรู้สึกกระดีกระดานะ ผ่านช่วงที่ดาร์กที่สุดในชีวิตมาแล้วคนที่ยังไม่ถึงรอก่อนเดี๋ยวก็ถึงตาเรานะคะถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยสู้ชีวิตแล้วก็ค้นหาทางว่าจะทำยังไงชีวิตถึงจะเจริญรุ่งเรืองทำยังไงถึงจะรวยทำยังไงถึงจะมีความสุขทำยังไงถึงจะได้อยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ย เพราะตอนนี้หลายคนก็หมุนเงินรู้สึกว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะมากอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือบริวารมาเยี่ยมเยียนมีคนจากทางไกลเดินทางมาหาหรือเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวเดินทาง traveling ในเดือนนี้ด้วย นะคะ หลายคนก็มีเรื่องที่ว่า ตอนนี้ เราเองถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำอะไรแล้วมันดีหรือจะทำได้หรือประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะทำได้ดีมากๆเราอย่ายอมแพ้ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันมีอุปสรรคเยอะอาจารย์เห็นแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตกำลังเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่มันมั่นคงกว่าเดิมนะไปอยู่ในจุดที่มีความสุขกว่าเดิมหรืออยู่ในจุดที่เราพึงพอใจได้มากกว่าเดิม นะคะ ภาระรับผิดชอบมันมีอยู่เยอะมากเลยหลายคนก็ กำลังต้องเขาเรียกว่าส่งเสียลูกหรือว่า เป็นการจ่ายค่าอะไรที่ว่ามันเป็นมูลค่า สูงนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ย มีเหตุที่เราอาจจะต้อง มีค่าใช้จ่ายที่ เราต้องรับมือกับมันอยู่โดยที่เราเองเราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเนาะ คือมันเป็นภาระรับผิดชอบบางอย่างอะค่ะ แต่ว่าเรารอดนะ อาจารย์ว่าเรารอดนะคะ คือมันมีดาวที่มาสนับสนุนเราหลายดวง ดาวจูปิเตอร์กับดาวเนปจูนนะคะ ก็ช่วยให้เราเนี่ยมีโชคดีเรื่องงานเงินที่ว่าอยู่ใน สายอาชีพหรืออยู่ ในวงการที่เราทำอยู่ นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเรามองออกมาข้างนอกวงการหรือนอกงานที่ทำด้วยเหมือนเรามองหา side hustle นะคะ เป็นลักษณะงานเสริมหรือธุรกิจบางอย่างที่จะทำควบคู่ไปกับงานหลักแบบนี้ก็ได้ นะคะ เอาล่ะอาจารย์เพิ่งได้ deck มาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ deck นี้เขาอาจจะพูดถึง Guardian Angel นะคะ ไพ่นางฟ้า ที่ว่านางฟ้า องค์ไหนมาให้พรเราอย่างเงี้ยในเรื่องอะไรนะคะ blessing เรื่องอะไรพรเรื่องอะไรที่เขามาให้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในเดือนสิงหาคมนี้เราจะได้รับพรอะไรกันนะคะ น่าตื่นเต้นนะอาจารย์ตื่นเต้นนะคะ Angel of Solitude Angel of Remembrance นะคะ Angel of Communication โอเค ตรงนี้เนี่ยมี Angel of Solitude อันนี้เขาพูดถึงนางฟ้าที่เหมือนกับเขาอยากให้เราได้ใช้เวลาอยู่โดยลำพังก่อนนะคะ หรือมีช่วงเวลาที่เราได้ตกผลึก คิดได้อะทบทวนสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง หรือใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อหาคำตอบที่เรามองหาอยู่นะคะ By seeking solitude you will find the answers that you seek นะคะ เวลาที่เราเหมือนมองหาช่วงเวลาอยู่อย่างลำพังโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะคะ มันจะช่วยให้เราเจอคำตอบที่เรามองหาด้วย คือ You have received this card because your angel solitude have noticed that you have become removed from the outside world เนี่ยแหละ เราได้รับไพ่ใบนี้เพราะว่านางฟ้าเขามองเห็นแล้วสังเกตเห็นแล้วว่าเราเนี่ย เหมือนกับตอนนี้เราถูกเอาออกมาจากโลกภายนอกก่อนอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่าดวงจิตของเราเนี่ยต้องการ space ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อ re-energize หรือว่าดึงพลังงานเนี่ยกลับมา แล้วก็ทำให้ realign กับ inner self คือเหมือนกับอยู่ในแนวทางเดียวกันกับ ตัวตนที่แท้จริงของเราอะเหมือนเราต้องการเวลาอยู่ส่วนตัว space ของเราก่อนนะคะ พื้นที่ส่วนตัวอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ต่อมานะคะได้ไพ่ Angel of Remembrance Your loved ones in spirit are by your side. They are guiding and showering you with their love เนี่ยแหละค่ะ คือนางฟ้าแห่งความทรงจำนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เรารักที่เหมือนกับเป็นวิญญาณ หรือว่าบรรพบุรุษอะไรก็ตามที่ว่าอยู่เคียงข้างเราเนี่ยเขาคอยนำทางแล้วก็ให้พรเราด้วยความรักที่พวกเขามีให้เราด้วยนะคะ คนที่เรารักอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ อาจจะเป็น คุณทวดหรือบางคนเนี่ยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือบรรพบุรุษคนใดที่เสียไปแล้วแล้วเรารู้สึกผูกพันกับเขามากๆเขาก็ผูกพันกับเราเขาก็คอยชี้นำแนวทางดีๆอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอาจารย์พิมพ์ไม่เป็นจะพูดเอานะแต่ทีนี้เนี่ย ต่อมานะคะ Angel of Communication นะนางฟ้าแห่งการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะคะ You have the communication skills within you to share your ideas and feelings with others นะคะตอนนี้เนี่ยเรามีทักษะในการเจรจาอยู่ในตัวเราเพื่อแชร์ความคิดและความรู้สึกกับคนอื่นๆด้วยนะคะ You have received this card because your angel of communication wants to be of assistance to you at this current moment นะคะเราได้รับ card ใบนี้เนี่ยเพราะว่านางฟ้าแห่งการเจรจาเนี่ยเขาอยากช่วยนะคะให้เราเนี่ย ช่วยเราอะในเรื่องการเจรจาใน moment หรือสถานการณ์นี้เวลานี้นะคะ ก็ เหมือนกับ เราอาจจะพูดความคิดความรู้สึกความคิดเห็นเราไอเดียเรา อะไรต่างๆแต่ว่าตอนนี้เราเหมือนไม่กล้าพูดเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรแบบนี้มะคือนางฟ้าเขาอยากให้เรา find the perfect word นะคะคำพูดที่แบบโอเคเลยสมบูรณ์แบบในการที่จะ communicate หรือเจรจาสื่อสารกันไม่ว่าจะกับคนรักกับคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนร่วมงานหรือกับใครก็ตามนะคะ คนที่ทำงานในสายของนักพูดทั้งหลายนะคะครูบาอาจารย์ teaching coaching training trainer อะไรทั้งหลายเนี่ย คืออาจารย์รู้สึกว่าช่วงนี้เราจะได้คำพูดที่ดีคนที่ติดต่อการค้าธุรกิจแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะจะได้ perfect words ตรงนี้มาคำพูดที่ดีนะคะ ต่อ คนที่รออยู่มีเฮนะคนโสดมีโอกาสได้คนรวยค่ะหรือตัวเราเองก็ได้ที่จะกลายเป็นคนมีฐานะร่ำรวยราศีมังกรนะชอบมีคนสบประมาทว่า ไม่รวยหรอกอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ว่าไม่จริงนะอย่าไปเชื่อนะไม่ใช่นะคะคนราศีเนี้ยเฮงมากนะจะบอกให้เขามีโชคคุณสังเกตดิคุณเป็นคนมีโชคค่ะโชคลาภโชคดีหรืออะไรในทางใดทางหนึ่งที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาติดติดขัดขัดเป็นช่วงเป็นช่วงแต่ว่า คุณก็จะเป็นคนที่มีเงินเข้าออกไม่ขาดมือสังเกตปะคือมีเงินให้หมุนน่ะอย่างน้อยก็มีของเล่นนะคะคือเราเองเราไม่ได้เหือดแห้งลำบากยากแค้นอะไรโนไม่มีอย่างนั้นนะคะ message มีโอกาสได้ข้อความหรือสารบางอย่างมาถึงที่เรารออยู่อาจจะเป็นข้อความจากคนรักข้อความเรื่องงานอีเมลตอบกลับอะไรบางอย่างนะคะหรือเป็นลักษณะของการ โทรศัพท์มาถามเรื่องของทรัพย์ที่เราต้องการขายติดต่อเจรจาซื้อขายบางอย่างกันนะคะตรงนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาพยายามปกป้องเราจากคนไม่ดีคนที่ อันตรายนะคะ พวกมิจฉาชีพหรือคนที่มาหลอกลวงนะคะ หรือคนที่ toxic คนที่เป็น narcissist gaslighter นะคะ หรือคนที่เป็นลักษณะอะไรที่เหมือนกับเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ชอบโทษ ชอบเห็นแก่ตัว นึกถึงตัวเองมาก่อน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเองเราหลุดพ้นได้ แต่ว่าเราต้องปล่อยมือด้วย คือพยายามปล่อยวาง อย่าไปยึดติดมากนะคะ คนที่ขโมยของมีลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานหรือใครที่ไม่ดีนะคะ ลักทรัพย์ ทุจริต หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เราจะหลุดจากคนแบบนี้ออกมาได้นะคะ หรือคนแบบนี้หลุดไปจากเราแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เราจะหาสมดุลหรือ balance ในชีวิตเราเจอ ถ้าก่อนหน้านี้เราเหมือนทำแต่งาน เราอาจจะมี moment ที่ได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวเดินทาง หรือว่าไปใช้ชีวิต หรือออกกำลังกายดูแลสุขภาพไปนะคะ ตรงนี้ก็มีเรื่องของการ support จากเบื้องบนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวเขาก็ คอยนะ คอยช่วยเหลือ คอย support ให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ลำบาก ไม่ตกอับ ไม่อยู่จมอยู่ในสภาวะที่แย่ๆนะคะ ตอนนี้เราต้องมีความเชื่อมั่นบางอย่าง แล้วเราจะกระจ่างทางความเชื่อความคิดตกผลึกของเรา ว่าเราควรจะเดินในทิศทางไหนนะคะ เราจะเคลียร์ขึ้นชัดเจนขึ้นกับการตัดสินใจด้วยในเดือนนี้นะคะ หลังจากที่ดาวพุธเดินหน้าก็คือประมาณ 25 สิงหาไปแล้ว Choose your battles คือตอนนี้พยายามอย่ามีศัตรูหลายทาง หลายคนเนี่ยอาจจะมี คู่แข่งหรือศัตรูเยอะ นะคะ พยายามเลือกศึกสงครามก่อน <laughs> เพราะว่าถ้ามีศัตรูหลายทางบางทีมันจับมือกันแล้วมันมาลุมถึงเราอะโดยเฉพาะไอ้พวกในที่ทำงานที่ว่าเหมือนมันคอมเมนต์หรือมันหมั่นไส้เราอยู่แบบเนี้ยนะคะ ก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวไว้ด้วย เพราะว่าเป็นคนโดดเด่น เป็นคนเก่ง เป็นคนดีก็จะถูกอิจฉาเนี่ยแหละนะ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทีนี้ adjacent possibilities คือมันมีโอกาสใหม่ที่จะเปิดประตูออกไปสู่สิ่งใหม่ๆต่อๆๆๆๆไปอีก มันไม่ได้จะหยุดอยู่แค่นี้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองนะคะก็ควรที่จะทำตามเสียงหัวใจ ว่าเราอยากไปในทิศทางไหน ฟังเสียงหัวใจแล้วก็ spiritual truth คือเหมือนกับ life path life purpose เป้าหมายชีวิตเส้นทางชีวิตมาดูได้ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ตรงนี้เนี่ย ดูส่วนตัวดีที่สุดนะคะ มันละเอียดแล้วก็ถามได้นะว่าเราควรทำอาชีพอะไรหรือยังไงนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกันได้ ทีนี้ hope นะคะ ความหวังมีอยู่เสมอเลย ไม่สิ้นหวังนะ เด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ เราต้องมีความหวัง ส่วนเรื่อง relationship นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ย เขาอยากให้คุณให้โอกาสแล้วก็ให้อภัย คือ มีโอกาสที่เราจะได้เปิดใจมีความรัก แต่เราจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ได้แต่เราต้องให้อภัยทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราทั้งหมดรวมถึงตัวเราเองด้วยเมื่อก่อนเราเคยพยายามปกปิดปัญหาไม่ไปนึกถึงหรืออะไร คือแบบไม่อยากนึกถึงแล้วรู้สึกแย่หรืออะไรแบบนี้ค่ะไม่อยากพูดถึงตอนนี้อาจจะเป็นจุดที่ว่าเราได้กลับมาคุยหรือปรับความเข้าใจกับใครบางคนด้วยหมดเปลือกอย่างนั้นอะ True love นะมันมีรักแท้รอเราอยู่นะคะคนที่ว่าเขารักเราจริงๆคนที่เขาจะแบบว่า เหมือนกับเห็นเราเป็น คนเดียวของเขาอะไรแบบนี้ถ้าเราเจอคนไม่ซื่อสัตย์หักหลังนอกใจหรือเป็นลักษณะทรยศเราอย่างเงี้ยโกงเราอย่างเงี้ยมาเพื่อผลประโยชน์เงี้ยทำให้เราเครียดนอนไม่หลับเราก็บอกเลยว่าเราหลุดแล้วแหละเราจะมีคนดีๆมีดาวที่เป็นเนื้อคู่โซเมทเนี่ยเข้ามาทดแทนที่นะคะแต่ตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ที่มันกลับหัวกลับหางเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางเองถ้าทะเลาะกันอยู่นะอาจจะมีจังหวะที่ห่างๆกันดาวพุธเดินถอยหลังในเดือนนี้จะทดสอบความสัมพันธ์ด้วยทั้งรูปแบบเพื่อนกัลยาณมิตรแฟนครอบครัวทุกรูปแบบเลย นะคะ ก็ใจเย็น คือถ้าทดสอบผ่านเนี่ยแสดงว่าเราไปต่อกันได้แหละนะแต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของการเอารัดเอาเปรียบกันคนไม่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ต้องปัดออกกันออกให้อ่ะ ก็ ถ้ารอดนะคะก็ถือว่าไปต่อได้และเหมาะที่จะอยู่ด้วยกันแหละ นะคะแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอันนี้อาจจะต้องปล่อยมือเพราะว่า มันเหมือนกับ เราไปเจอตอเข้าให้อ่ะ แต่มันมีคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่ใช้กรรมอยู่อาจารย์เห็นราศีเนี้ยราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะแต่บางคนหลุดพ้นแล้วก็เจอคู่แท้คู่ดีก็เยอะนะอาจารย์ว่าคือแล้วแต่คนด้วยดูส่วนตัวน่าจะดีกว่านะคะแต่ตอนนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยมีเรื่องที่ไม่พอใจ หรือรู้สึกว่ามันแบบต้องใช้เวลาในการดูหรือตัดสินใจหรือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องการแต่งงานหรือว่าสร้างครอบครัวแต่อาจารย์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักมั่นคงและคุณเกี่ยวข้องกับคนแบบนี้อยู่ คนที่วางแผนอนาคตกับคุณ มันมีใครบางคนเข้ามาแล้วคนนี้ slow move คือ ออกตัวช้าแต่ช้าแต่ชัวร์นะคะเขารักมั่นคงมากแต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นเราเองที่ลังเลไม่รู้จะเอายังไงนะคะตัดสินใจไม่ถูกนะคะกับเรื่องนี้คือเคยเจอความผิดหวังมาเราก็เลยเหมือนแอบกลัวนะแอบหลอนๆนะคะว่าเฮ้ยมันจะเป็นอีกหรือเปล่าอาจารย์ว่าไม่หรอกนะเราน่าจะเกี่ยวข้องกับคนราศีสิงห์นะคะหรือราศีมังกรกันย์พฤษภหรือราศีมีนกรกฎพิจิกกุมภ์นะคะ อ่ะโทษค่ะเมถุนด้วยคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยเจอทั้งเรื่องที่กดดัน นะคะในเรื่องของความรักแต่ยังไงก็ตามโฟกัสของคุณมันอยู่ที่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงมากกว่าเรื่องอื่นๆนะคะแต่โชคดีมีเกณฑ์ว่าจะ ถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้โชคลาภลอยด้วยนะคะในเดือนนี้ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่ลุ้นมาหลายงวดนะคะ <laughs> นะยังไงก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญเยอะๆนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะแนะนำที่มูอ่ะ ก็ยังไงไปติดตามเพจ Facebook นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะ เพจใหม่อาจารย์เพิ่งเปิดเลยนะคะ ก็จะ ยังมีผู้ติดตามไม่เยอะไปช่วยกันไลค์เพจหน่อย ช่วยกันติดตามเข้าไปนะคะ แล้วก็กดไลค์เพจถูกใจเพจเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะ เวลามีโพสต์อะไรจะได้เห็นนะคะ เพราะมันมีประโยชน์มาก อาจารย์จะพูดถึงว่าสถานที่ไปมูนะคะ สายมูต้องกดแล้วแหละนะ แล้วก็เรื่องของ การขอขมากรรมหรือว่า เห็นบทสวดหรืออะไรดีๆ เสริมดวงชะตาเนี่ยอาจารย์จะเอามาบอกกล่าวนะคะ บอกต่อด้วยนะคะ ก็เป็นวิทยาทานที่อาจารย์อยากทำให้เนาะประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ก็รักทุกคนนะคะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะ โชคดีค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ และใครที่อยากจะดูแบบสร้อยสวยๆนะคะ สอบถามได้ทาง LINE ID เดียวกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะถ้า ใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะคะ ชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อเราหรือชื่อธุรกิจก็ได้นะคะ หรือว่า เป็นในเรื่องของฤกษ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของลายเซ็น สำคัญมากเลยนะคะ และ ถ้าใครที่อยากจะปรึกษานะคะ ก็สอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันค่ะ ถ้ารู้สึกว่าทำทุกอย่างแล้วนะคะ และยังรู้สึกติดๆขัดๆ เหมือนมันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็มาดูกันศาสตร์ตัวเลขเนี่ยสำคัญมากนะคะ เลขทะเบียนรถด้วยนะคะ ปรึกษาได้เลยค่ะ ก็ไม่ว่าเราจะตกอยู่ในอิทธิพลของเลขใดก็ตามเนี่ย ก็อยู่ที่ ดวงชะตาพื้นดวงของเราด้วย และตัวเลขต่างๆด้วยเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งเสริมหนุนนำให้โชคชะตาของเราเนี่ยไปสู่จุดที่ดีได้นะคะ ถ้าเราเลือกเลขที่ถูกต้องนะคะ และเหมาะสมเลขมงคลเนี่ยอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนเสมอไปนะคะ มันมีบางเลขที่เราใช้ได้ บางเลขที่เราใช้ไม่ได้ การร้อยเรียงก็สำคัญนะคะ ค่ะ และถ้าใครที่ รู้สึกว่าปวดหัวหรือเครียดมีความรู้สึกเหมือนแบบวิตกกังวลอยู่นะคะ ก็อยากให้ทำสมาธินะคะทำสมาธิเป็นประจำก็จะแนะนำแบบนี้ และ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะ อาจารย์ก็มีคลิปนอนสมาธินะคะ อยากให้ลองฟังดูนะคะ ก็ลิงก์ก็ยังอยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้า ใครที่ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเหมือนกับ มีอะไรที่อยากจะได้รับคำแนะนำนะคะก็มาคุยส่วนตัวกันได้เพราะว่าคลิปภาพรวมหรือคลิป Public อย่างเงี้ย ดวงทั่วไปอย่างเงี้ยคืออาจจะตอบเราได้แต่ไม่ตรงจุดนะคะถ้าต้องการ ถามในรายละเอียดเนี่ยสามารถทักมาได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะคะยินดีมากๆก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขกันมากๆเลยนะคะในเดือนนี้แล้วก็จะแนะนำนะคะเนื่องจากว่ามีวันหยุดเนาะก็อยากจะให้ ไปทำบุญนะคะเสริมดวงชะตากันนะถ้าสายมูนะคะในเดือนนี้อาจารย์ก็ จะแนะนำที่ที่อาจารย์เพิ่งไปมานะคะก็คือที่วัดสัมพันธวงศ์นะคะ ที่กรุงเทพในแถวเยาวราชนะคะตรงนั้นเนี่ย ดีมากเลยก็คือ ให้ ไปกราบไหว้ นะคะพระพุทธด้วยนะคะท่านพระประธานแล้วก็ ที่ข้างหน้าวัดนะคะก็จะมีเป็นเรือนนะคะของ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยในนั้นนะมีทั้ง คุณแม่บุญเรือนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำเลยว่าควรจะไปกราบไหว้นะคะก็ตอนนี้ มี ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาก็ไปกันเยอะมาก <laughs> รวมทั้งอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าดีนะคะคือเหมือนกับส่วนตัวนะอันนี้ความรู้สึกแล้วก็ไปกราบไหว้บูชาท่านนะคะรวมถึง ท่านก็เป็นอุบาสิกานะคะผู้บรรลุธรรมเนาะแล้วก็ไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เซียนแปะก็มีศาลาท่านอยู่นะคะแล้วก็เป็นข้างบนก็มีนะคะอย่าลืมขึ้นไปไหว้ด้วยก็จะมีพระพิฆเนศนะคะแล้วก็เจ้าแม่กวนอิม นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะก็ยังไงไปที่เดียว จบนะคะ <laughs> คุ้มมากมีทุกอย่างเลยก็อยากให้ ไปกราบไหว้บูชาหรือว่านั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้นะคะถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ก็สายมูก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะกับโชคชะตาพยายามที่จะ สร้างบุญบารมีแล้วแต่ว่ากำลังเราศรัทธาแค่ไหนหรือเราไม่เดือดร้อนตัวเราเองไม่เดือดร้อนใครเราก็ทำไปเถอะนะคะขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีแต่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook อาจารย์ด้วยนะคะเพจใหม่นะคะ Virada AngelBless นะคะกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไลค์เพจเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะมีโพสต์ เกี่ยวกับการไปมูที่นั่นที่นี่ต่อเนื่องมาเลย แล้วก็มีเรื่องของคำขอขมากรรม หรือขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะอาจารย์ก็จะโพสต์ลงใน Facebook ก็ไปติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เต็มที่เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดก็คือ comment นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆเลยในสิ่งที่เราเจอมาหรือเรารู้สึกหรือเราปรารถนา นะคะ เขียนในสิ่งที่ดีๆ ที่ว่าเราอยากจะได้แบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะได้ปล่อยพลังงานดีๆออกมาแล้วก็จะได้พลังงานดีๆนั้นกลับเนาะขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยหายป่วยหายไข้ แล้วก็ขอให้สมหวังกันทุกคนในเรื่องของความรักด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ